สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jaws Legend อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีงานสถาปัตยกรรมที่บอกได้คำเดียวว่า น่าหลงใหลและสร้างแรงบันดาลใจสุดๆ มาฝากทุกคนค่ะ ใครที่กำลังฝันอยากมีบ้านสวยๆ ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ หรือคนที่ชื่นชอบงานดีไซน์ระดับโลก ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว บ้านที่หายใจร่วมกับธรรมชาติ เคยฝันถึงบ้านที่ไม่ต้องมีกำแพงกั้นระหว่างเรากับธรรมชาติไหมคะ บ้านที่เราสามารถตื่นขึ้นมามองท้องฟ้าได้จากทุกมุมห้องนั่งเล่น นี่คือ PCW Residence ผลงานชิ้นเอกของ Pitta Arquitetura สตูดิโอสถาปนิกจากบราซิลค่ะ จุดขายสำคัญที่เราอยากให้ทุกคนดูต่อคือ สถาปัตยกรรมเขตร้อนร่วมสมัย Tropical Contemporary Architecture ที่สร้างความกลมกลืนระหว่างความหรูหราทันสมัย กับธรรมชาติป่าเขตร้อนได้อย่างลงตัว แนวคิดความยั่งยืนที่ใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่สวย แต่บ้านหลังนี้ยังช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างชาญฉลาด การใช้วัสดุที่โคตรเท่ ทั้งไม้ คอนกรีต และกระจก ที่มาเจอกันแล้วให้ความรู้สึกอบอุ่น แต่ก็ดูหรูหราแบบไม่ต้องพยายาม บ้านหลังนี้คือบทเรียนสำคัญของคำว่า ความสุขที่แท้จริงคือการได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสถาปนิกเขามีวิธีคิดยังไง ไปดูกันเลยค่ะ Chapter 1 ทำความรู้จัก Pitta Arquitetura และโจทย์จากเจ้าของ สถาปนิกที่ออกแบบบ้านหลังนี้คือใคร แล้วทำไมเขาถึงเลือกใช้วัสดุที่ดูดิบๆ แบบนี้ มาอยู่รวมกันในบ้านพักตากอากาศสุดหรู Pitta Arquitetura สถาปัตยกรรมที่อ่อนโยนต่อสิ่งแวดล้อม Pitta Arquitetura ก่อตั้งโดย Thiago Brunini Pitta และมีผลงานโดดเด่นมากมายในบราซิล โดยเฉพาะงานสถาปัตยกรรมที่ตอบโจทย์เขตร้อน Tropical Architecture พวกเขาเชื่อว่างานที่ดีต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และต้องดึงเอาศักยภาพของพื้นที่มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลงานของพวกเขาจึงเน้นความโปร่ง โล่ง สบาย และการใช้วัสดุธรรมชาติเป็นหลัก ความเป็นมาและความต้องการของโครงการ PCW Residence ตั้งอยู่ที่อิตัมมัมบูกา อูบาทูบา ในรัฐเซาเปาโล ประเทศบราซิล ซึ่งเป็นพื้นที่ติดชายฝั่งที่มีป่าเขตร้อนอุดมสมบูรณ์ เจ้าของบ้านหลังนี้ต้องการบ้านพักตากอากาศที่เป็นเหมือนวิมานส่วนตัว ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวสูง และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องเชื่อมโยงกับทิวทัศน์ธรรมชาติรอบด้านได้อย่างแนบเนียนที่สุด Chapter 2 คอนเซปต์หลัก สัมผัสเขตร้อนร่วมสมัย พวกเขาทำอย่างไงให้บ้านพักตากอากาศที่ทันสมัย กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าเขตร้อนได้แบบไร้รอยต่อ เคล็ดลับอยู่ที่คอนเซปต์หลักค่ะ Tropical Contemporary Architecture คอนเซปต์หลักของบ้านหลังนี้คือ Tropical Contemporary Architecture หรือสถาปัตยกรรมเขตร้อนร่วมสมัย หัวใจสำคัญคือการลบเส้นแบ่งระหว่างพื้นที่ภายใน Indoor กับภายนอก Outdoor โดยใช้ธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบ ให้แสงธรรมชาติ ลม และวิวเข้ามาเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสำคัญที่สุด ความโปร่งโล่ง เน้นพื้นที่เปิดโล่ง Open Plan และผนังกระจกบานใหญ่ ความอบอุ่นของวัสดุใช้ไม้ธรรมชาติเพื่อสร้างความรู้สึกเป็นกันเองตัดกับความดิบของคอนกรีต คำคมที่สร้างแรงบันดาลใจ เราขอหยิบคำคมที่สะท้อนแนวคิดนี้มาฝากค่ะ Architecture must be rooted in the place where it stands. สถาปัตยกรรมต้องหยั่งรากในสถานที่ที่มันตั้งอยู่ การเลือกที่ตั้งของโครงการที่มีป่าเขตร้อนที่หนาแน่น จึงกลายเป็นหัวใจของการออกแบบ พวกเขาไม่ได้แค่สร้างบ้านบนที่ดิน แต่พวกเขากำลังสร้างบ้านเพื่อที่ดินแห่งนี้ค่ะ Chapter 3 วิธีคิดและแปลนอาคาร Fluidity และฟังก์ชัน อะไรคือทีเด็ดที่ทำให้บ้านหลังนี้ใช้งานได้จริง และยังดูสวยงามน่าทึ่ง การออกแบบแปลนที่เน้นความไหลลื่น Fluidity สถาปนิกใช้การออกแบบที่เน้นความต่อเนื่องของพื้นที่ โดยเฉพาะชั้นล่างค่ะ ชั้นล่างนี้เป็นพื้นที่สาธารณะหลักของบ้านค่ะ แบบเป็นพื้นที่ที่ทุกคนในครอบครัวมาใช้ร่วมกัน เราจะเห็น living room ที่เปิดโล่งมาก มีผนังกระจกบานใหญ่มองเห็นสระว่ายน้ำและสวน จุดนี้เด็ดมากค่ะ เพราะว่าสถาปนิกใช้ระบบบานเลื่อนแบบ full height glass ที่เมื่อเปิดออกแล้วทำให้ห้องนั่งเล่นและลานนอกบ้านกลายเป็นพื้นที่เดียวกันเลยค่ะ Dining area วางติดกับ living แบบ open plan ทำให้การจัดงานเลี้ยงหรือรับแขกได้ทำได้สะดวก ไม่มีผนังมาแบ่งกันค่ะ Kitchen ถูกออกแบบแบบ semi open คือเชื่อมกับ dining แต่มีเกาะครัวคั่นแบบเล็ก เพื่อซ่อนความยุ่งเหยิงในการทำอาหาร เข้าใจนะคะ ไม่อยากให้แขกเห็นอ่างล้างจานที่ยังไม่ได้ล้าง ฮ่าฮ่าฮ่าสระว่ายน้ำเป็นศูนย์กลางของชั้นนี้เลยค่ะ ถูกวางตรงกลางระหว่างพื้นที่ใช้สอยกับสวน มี deck ไม้รอบสระที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นและอาบน้ำแดดได้ด้วย ชั้นบนเป็นพื้นที่ส่วนตัวค่ะ ที่นี่คือ Master Bedroom ที่มี Walk-in Closet และ Ensuite Bathroom ห้องนอนหลักนี้มีระเบียงส่วนตัวที่มองเห็นวิวสวนและสระน้ำ ที่เด็ดคือสถาปนิกออกแบบให้มีความเป็นส่วนตัวสูง แม้จะมีกระจกบานใหญ่ แต่ก็มีการใช้ลูเวอร์ไม้บังได้ค่ะ Children's Bedroom มี Ensuite Bathroom ของตัวเอง ออกแบบให้รับแสงธรรมชาติดีแต่ก็ไม่ร้อน Study หรือ Family Area เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่เป็นมุมอ่านหนังสือหรือทำงานร่วมกัน การจัด Layout แบบนี้เรียกว่า Public Private Separation คือแยกพื้นที่สาธารณะและส่วนตัวอย่างชัดเจน แต่ก็ยังรักษาความเชื่อมโยงด้วยบันได และ Void Space ที่ให้ทั้งสองชั้นรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ จุดพีค The Double High Ceiling ห้องนั่งเล่นมีเพดานสูง 2 ชั้น Double Height ที่ไม่ได้ให้แค่ความโอ่อ่า แต่ยังเป็นกลยุทธ์สำคัญในการระบายความร้อนออก และติดตั้ง Skylight ช่องรับแสงบนหลังคา เพื่อดึงแสงธรรมชาติเข้ามาเติมเต็มในตอนกลางวัน การออกแบบรูปด้านและการใช้วัสดุหลัก มาถึงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกกันค่ะ ซึ่งเป็นจุดขายใหญ่มากของ PCW Residence Materials should speak the language of time and place. วัสดุควรพูดภาษาของเวลาและสถานที่ ด้านหน้า front facade ด้านหน้าบ้านค่อนข้างปิดมีกำแพงคอนกรีต และผนังไม้เป็นองค์ประกอบหลัก สร้างความเป็นส่วนตัวจากถนน แต่มี white space และต้นไม้ที่ทะลุผ่านกำแพงออกมาทำให้ไม่รู้สึกทึบหรือปิดตัวเกินไป ด้านหลัง rear facade ตรงข้ามกับด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหลังที่หันเข้าสู่สวนเป็นกระจกใสเกือบทั้งหมด ใช้ระบบกระจกขนาดใหญ่แบบ floor to ceiling เพื่อเชื่อมต่อพื้นที่ในและนอก วัสดุที่เล่าเรื่อง The Narrative Materials Material Palette วัสดุที่ใช้ วัสดุหลักมี 5 อย่างที่สร้างคาแรคเตอร์ให้บ้านหลังนี้ Exposed Concrete ใช้คอนกรีตเปลือยเป็นโครงสร้างหลักและเป็นองค์ประกอบสถาปัตยกรรม ทิ้งพื้นที่แบบธรรมชาติมี texture ของไม้แบบหล่อคอนกรีตติดอยู่ สวยงามและประหยัดค่าบำรุงรักษา Timber Screens ใช้ไม้แบบ Vertical Louver เป็นผนังบังแดดและกันสายตา วัสดุนี้ช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี แต่ก็ยังมีความเป็นส่วนตัว ไม้ที่เลือกใช้เป็นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศแบบเขตร้อน Glass ใช้กระจกแบบ Low E หรือ Low Emissivity ที่ช่วยกรองความร้อนแต่ยังให้แสงผ่านได้ดี ลดภาระการใช้แอร์มากค่ะ Natural Stone ใช้หินธรรมชาติกับพื้นบริเวณสระว่ายน้ำและทางเดิน สร้างความเชื่อมต่อกับธรรมชาติและให้พื้นที่ที่เย็นสบาย Wood Decking ใช้ไม้เทคบริเวณสระว่ายน้ำและระเบียง เลือกไม้ที่ทนน้ำและแดดได้ดี การผสมผสานวัสดุแบบนี้ทำให้บ้านมีความอบอุ่นจากไม้ ความทันสมัยจากคอนกรีต และความโปร่งสบายจากกระจก สมดุลกันได้อย่างลงตัวค่ะ Chapter 4 Sustainable Design และการประยุกต์ใช้ในไทย นอกจากสวยแล้วบ้านหลังนี้มีแนวคิดรักโลกที่เรานำมาใช้ในบ้านเราได้ด้วยนะ แนวคิดเรื่องความยั่งยืน Sustainable Design สถาปนิกคำนึงถึงความยั่งยืนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ Passive Design เป็นวิธีการออกแบบที่ใช้กลไกทางธรรมชาติเป็นหลัก เช่น ชายคาที่ยื่นยาว Generous Eaves ที่ช่วยบังแดดจัดให้กับผนังกระจก Double Height และ Skylights ที่ช่วยดึงแสงเข้ามาในตอนกลางวัน ทำให้ลดการใช้ไฟฟ้าส่องสว่าง การระบายอากาศตามธรรมชาติ การเปิดพื้นที่กว้าง Open Plan และการใช้ลูเวอร์ไม้หรือระแนงทำให้เกิดการระบายอากาศแบบ Cross Ventilation ได้ดีเยี่ยม ทำให้บ้านเย็นสบายโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องปรับอากาศมากนัก ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานได้อย่างมหาศาล เฟอร์นิเจอร์และการตกแต่งภายใน ภายในเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีดีไซน์เรียบง่าย แต่มีคุณภาพสูง เน้นโทนสีธรรมชาติเพื่อไม่ให้ไปแข่งกับทิวทัศน์ภายนอกค่ะ พวกเขาเลือกใช้แบรนด์ที่เน้นความเรียบง่าย Minimalism และการใช้งานที่ยั่งยืน เพื่อคงไว้ถึงแก่นของงานออกแบบที่เน้นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ธรรมชาติ และวัสดุที่แท้จริง การนำมาประยุกต์ใช้ในงานออกแบบในประเทศไทย เราคิดว่า PCW Residence เป็นต้นแบบชั้นเยี่ยมสำหรับบ้านในไทยที่อยู่ในภูมิอากาศเขตร้อนเหมือนกันค่ะ เราสามารถนำแนวคิดการลบเส้นแบ่งระหว่างในบ้านกับนอกบ้านมาใช้ได้ โดยการทำประตูบานเลื่อมขนาดใหญ่ การยื่นชายคาให้ยาวพิเศษเป็นสิ่งที่เราควรทำเพื่อป้องกันแดดและฝน การเลือกใช้วัสดุธรรมชาติ เช่นไม้หรือหินท้องถิ่น จะช่วยให้บ้านเรามีกลิ่นอายของเป็นไทย และกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ บทสรุป PCW Residence ไม่ได้แค่บ้านพักตากอากาศนะคะ แต่มันคือคำประกาศของ Pitta Architecture ที่บอกว่าเราสามารถมีบ้านที่สวยงามหรูหราทันสมัย และในขณะเดียวกันก็เคารพ และอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างแท้จริง มันคือการออกแบบที่มอบความสุขที่แท้จริงให้กับผู้อยู่อาศัย เราหวังว่าบทวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้จะช่วยจุดประกายความฝัน และให้ความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบงานวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่อง Jaws Legend อย่าลืมนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดงานสถาปัตยกรรมดีๆ จากทั่วโลกที่เราคัดสรรมาให้คุณ และถ้าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์กับคุณมากจริงๆ เมย์ขอกรุณาช่วยกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้ทีมงานของเรา ได้มีแรงกายแรงใจนำเสนองานดีๆ มาให้ผู้ชมได้เสพงานสถาปัตยกรรมดีๆ กันต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ อย่าลืมไปติดตามคอนเทนต์อื่น ๆ ของ Jaws Legend ต่อได้เลยนะคะ มีอีกหลายหลังที่รับรองว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณแน่นอน แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ